ส่วนข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมคะต้องขอปรบมือแล้วก็ชื่นชมกับแนวความคิดของท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะอินนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็มีความคิดริเริ่มนะคะแล้วก็เปิดโครงการโรงพักเคลื่อนที่ทางน้ำรับแจ้งความถึงหน้าบ้านเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัยณขณะนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะยังคงไม่คลี่คลายแม้จะมีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังคงสูงนะคะส่งผลให้ชุมชนเกาะพระตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอินซึ่งมีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำท่วมกว่า สองร้อย หลังคาเรือนต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ เรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกอดิเรกโพธิปันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปะอินจึงได้จัดทำโครงการโรงพักเคลื่อนที่ทางน้ำโดยนำพนักงานสอบสวนออกให้บริการรับแจ้งความและลงบันทึกประจำวันถึงพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางมาที่สถานีตำรวจได้เนื่องจากสถานีตำรวจนั้นอยู่ห่างไกลต้องใช้เวลาเดินทางในการติดต่อราชการและที่สำคัญเมื่อน้ำท่วมแบบนี้ก็ต้องมีความยากลำบากเพราะว่าบางบ้านก็อาจจะไม่มีเรือนะคะหรือว่าไม่มีคนพาไปก็ได้รับความเดือดร้อนกันโดยโครงการดังกล่าวค่ะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อการปฏิบัติในแต่ละรอบโดยจะมีการประสานกับผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็จะเป็นคนที่รวบรวมรายชื่อผู้ที่เดือดร้อนแล้วก็มีความประสงค์ที่จะแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะคะก็จะส่งต่อให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อที่พนักงานสอบสวนก็จะเดินทางเข้าพื้นที่ทางน้ำเพื่อรับเรื่องร้องทุกข์ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะพันตำรวจเอกอดิเรกยังกล่าวยืนยันด้วยว่าถึงแม้การทำงานในสภาพน้ำท่วมจะยากลำบากแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องฝ่ากระแสน้ำแรงเข้าไปตามซอกซอยบางช่วงต้องหลบกิ่งไม้บางครั้งถึงขั้นพายเรือไปชนต้นไม้กลางน้ำก็มีนะคะแต่ว่าทุกนายก็ยังคงทำหน้าที่ด้วยรอยยิ้มเป็นการสะท้อนภาพตำรวจน้ำใจงามที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนแม้ในยามวิกฤตน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่า ตอนที่เห็นเรือของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ ที่เข้าไปตามบ้านของผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยคือจริงๆไม่ได้ไปเปล่าๆไม่ได้ไปตัวเปล่าเล่าเปลือยนะคุณผู้ชมค่ะถ้าสังเกตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะมีพวกไข่มีมาม่าไหนๆไปแล้วนะคะก็ช่วยเหลือเรื่องของอาหารการกินด้วยเพราะว่าผู้ที่ประสบอุทกภัยเนี่ยบางทีเขาออกไปไหนเนี่ยมันก็ลำบากเหลือเกิน
ค่ะ อา ค่ะ อืม
แม้แต่กระทั่งถ้าได้รับความเดือดร้อนจะออกไปหาเจ้าหน้าที่ก็ออกไปลำบาก
ใช่
อย่างนี้เนี่ยต้องใช้เรืออย่างเดียวคุณแคทเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะโรงพักเคลื่อนที่ทางน้ำซึ่งมีรอบเวลาในการปฏิบัติภารกิจด้วยแต่ว่าก็มีการประสานนะคะกับผู้ใหญ่บ้าน
อา ใช่ ถ
นะคะแลู้วก็รวบรวมรายชื่อว่าบ้านไหนที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายหรือว่าบ้านไหนเนี่ยอยากจะมีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเดินทางออกไปเลยเพราะเจ้าหน้าที่รู้แล้วก็เห็นใจว่าช่วงนี้มันยากลำบากเหลือเกินกับสถานการณ์น้ำท่วมก็มาบริการให้ถึงที่แบบนี้เขาเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจจริงๆคุณแคท
ก เออ ทำด้วยหัวใจนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะน้ำท่วมขัง แต่ว่าปัญหาความเดือดร้อนเขาไม่ได้ว่าไม่มีนะคะน้ำท่วมเนี่ยก็จะอาจจะมีในบางเรื่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาจะต้องไปติดต่อกับโรงพักก็ไปยากลำบาก
ใช่
แบบนี้ก็
ใช่
เอ่อ คือคนที่น้ำท่วมอะ สายตาหรือว่าสิ่งที่ประสบพบเจอเนี่ย คือชาวบ้านอ่ะเขาทุกข์ใจอยู่แล้ว แล้วก็แต่มีบางพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีบางพื้นที่อาจจะมีโจรขโมยไปลักทรัพย์ซ้ำอีกนะคะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการย้ำเตือนกับทางผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะคะ คือท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ บอกว่าหากมีในเรื่องของสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยเราตำรวจจะต้องป้องกันไม่ให้มีการเกิดเหตุซ้ำเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อะค่ะ
ค่ะ เหมือนกับบางทีเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็มีคนเนี่ยมาสร้างความเดือดร้อนซ้ำอีกมันก็เหมือนกับเป็นการซ้ำเติมคนที่เขาได้รับคูวามเดือดร้อนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ถ ก ค่ะ
ครั้งนี้ต้องขอชื่นชมนะคะทางด้านของผู้กำกับการสภ.บางปะอินพันตำรวจเอกอดิเรกโพธิปันด้วยสำหรับโครงการดีๆแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาอุทกภัยแต่ในใจเนี่ยก็น่าจะมีความสุขมากๆที่เจ้าหน้าที่ดูแลถึงขนาดนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ